บทสาธยาย เรื่องเวปุลละปพตสูตร ตอนที่สาม อนิจจา วตสังขารา และบทสรุปแห่งสังสารวัฏอันไร้ที่สุด ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวัตอนมตคสังยุตทุติยวัค เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา จากการสาธยายธรรมในสองตอนที่ผ่านมา เราได้เดินทางข้ามกาลเวลาไปกับภูเขาเวปุลละ ได้เห็นความรุ่งเรืองและความเสื่อมสลายของยุคสมัยต่างๆ จนมาถึงปัจจุบันและอนาคตที่ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งไตรลักษณ์อย่างไม่มีข้อยกเว้น ในวาระสุดท้ายนี้ เราจะมารับฟังบทสรุปอันเป็นอมตะของพระธรรมเทศนานี้ และภาพรวมทั้งหมดที่พระพุทธองค์ทรงสอนเราผ่านพระสูตรต่างๆในอนมตคสังยุต หลังจากที่ได้ทรงแสดงไวยากรณ์ภาษิตหรือความร้อยแก้วจบลงแล้ว พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดา ได้ทรงประพันธ์พระคาถาเพื่อรวบยอดใจความทั้งหมดไว้อีกครั้งหนึ่งว่า ปาจีนวังโส ติวรานัง โรหิตัสสานวังกโต สุปปิยานังสุปัสโสปิ มาคทานจะเวปุโล ภูเขาปาจีนวังสะ เป็นของชาวติวรา ภูเขาวังกตะ เป็นของชาวโรหิตัสสะ ภูเขาสุปัสสะ เป็นของชาวสุปิยา และภูเขาเวปุลละ เป็นของชาวมาคต อนิจจาวตสังขารา อุปทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชชันติ เตสังวูปสโมสุโข สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีอันเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความสงบระงับแห่งสังขารเหล่านั้นเป็นสุข พระคาถาบทหลังนี้คือบทสรุปที่เป็นดังหัวใจของพระพุทธศาสนาทั้งหมด เป็นพระคาถาที่เหล่าเทวดาและมนุษย์มักจะเปล่งขึ้นเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญอันแสดงถึงความไม่เที่ยงปรากฏ เช่น ในคราวที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน ท้าวสกะเทวราชก็ได้ภาษิตพระคาถานี้เช่นกัน ซึ่งเป็นการยืนยันว่าเป้าหมายสูงสุดที่พระพุทธองค์ทรงต้องการชี้ให้เราเห็นผ่านเรื่องราวทั้งหมดในอนมตคสังยุตนี้ ก็คือการประจักษ์แจ้งในไตรลักษณ์ และมุ่งหน้าไปสู่ความสงบระงับแห่งสังขาร นั่นก็คือพระนิพพาน อันเป็นบรมสุขนั่นเอง ภาพรวมและบทสรุปของอนมตคสังยุต เมื่อเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่พระสูตรแรกจนถึงพระสูตรสุดท้ายของหมวดนี้ เราจะเห็นถึงศิลปะแห่งการสอนอันน่าอัศจรรย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงเริ่มต้นด้วยการแสดงปริมาณอันมหาศาลของทุกข์ในสังสารวัฏ ทรงเปรียบเทียบน้ำตาที่เราร้องไห้กับน้ำในมหาสมุทร ซึ่งอยู่ในอสุสูตร ทรงเปรียบเทียบน้ำนมแม่ที่เราเคยดื่มกับน้ำในมหาสมุทร ซึ่งอยู่ในขีรสูตร ทรงเปรียบเทียบกองกระดูกกับภูเขาเวปุลละ ซึ่งอยู่ในปุคลสูตร ทรงเปรียบเทียบโลหิตที่เคยหลั่งไหลกับน้ำในมหาสมุทร ซึ่งอยู่ในติงสมัตตาสูตร อุปมาเหล่านี้ล้วนชี้ไปในทิศทางเดียวกันคือ การทำให้เราเกิดความสลดสังเวชในปริมาณของทุกข์ที่เราได้เคยประสบมาแล้วอย่างหาประมาณมิได้ จากนั้นพระองค์ทรงเปลี่ยนมุมมองมาสู่เรื่องของความสัมพันธ์ ทรงชี้ให้เห็นว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนเคยเป็นมารดา บิดา พี่น้อง บุตรธิดาของเรามาแล้วทั้งสิ้น ซึ่งอยู่ในมาตุสูตร ถีตุสูตรเป็นต้น ทรงชี้ให้เห็นว่าเราเองก็เคยผ่านทุกสถานะมาแล้วทั้งที่ต่ำที่สุดและสูงส่งที่สุด ซึ่งอยู่ในทุกกตสูตร สุขิตสูตรเป็นต้น ธรรมะในหมวดนี้มุ่งเน้นไปที่การทำลายอัตตาและมานะทิฏฐิ ทำให้เราเห็นสรรพสัตว์ทั้งปวงเป็นดั่งญาติมิตรและเกิดความเมตตากรุณาอย่างไม่มีประมาณ แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เราเห็นทุกข์อันเกิดจากการพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักเหล่านั้นด้วย และในท้ายที่สุด พระองค์ทรงสรุปทั้งหมดด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้ ทรงใช้ภูเขาเวปุลละเป็นพยานแห่งกาลเวลา เพื่อแสดงถึงกฎแห่งไตรลักษณ์ที่ครอบงำทุกสรรพสิ่งอย่างไม่มีข้อยกเว้น ในเวปุลละปภัตตสูตร นี่คือการนำพาจิตของผู้ฟังจากเรื่องราวในอดีตอันไกลโพ้น มาสู่การประจักษ์แจ้งในสัจธรรมที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าในปัจจุบันขณะ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้และทั้งสังยุตก็คือ หนึ่ง อย่าประมาทในกาลเวลา ชีวิตของเราในปัจจุบันนี้สั้นหนักเมื่อเทียบกับความยาวนานของสังสารวัฏและประวัติศาสตร์ของโลก การมัวเมาประมาทในชีวิตจึงเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะกาลเวลาที่เรามีอยู่อย่างจำกัดนี้ อาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะได้พบพระพุทธศาสนา และมีโอกาสปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น สอง สรรพสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดเลยที่จีรังยั่งยืน ชื่อเสียง เกียรติยศ ทรัพย์สมบัติ ร่างกายหรือแม้แต่บุคคลอันเป็นที่รัก ทั้งหมดล้วนต้องเปลี่ยนแปลงและดับไปในที่สุด การยอมรับความจริงข้อนี้จะทำให้เราคลายความยึดมั่นถือมั่นและปล่อยวางได้ง่ายขึ้น สาม พระนิพพานคือความสุขที่แท้จริง ท่ามกลางความผันผวนปรวนแปรของสังขารทั้งปวง ยังมีสภาวะหนึ่งที่อยู่เหนือการเปลี่ยนแปลงนั้นคือพระนิพพาน ซึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า เป็นความสงบระงับ และเป็นสุขอย่างยิ่งคือ วูปะสโมสุโข การเห็นโทษภัยของสังสารวัฏอย่างแจ่มแจ้งเท่านั้น จึงจะเป็นแรงผลักดันให้เรามุ่งหน้าแสวงหาความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนนี้ ดังนั้น เวปุลละปัพพตสูตร จึงเป็นบทสรุปที่สมบูรณ์แบบของอนมัตตคะสังยุต เป็นการรวบรวมหลักฐานทั้งในเชิงปรินาน ความสัมพันธ์ และประวัติศาสตร์ มาเพื่อพิสูจน์สัจธรรมเพียงข้อเดียวคือ อนิจจาวตสังขารา เตสังวูปสโมสุโข อันเป็นลายแทงที่ชี้ทางออกจากคุกแห่งสังสารวัฏที่หาเบื้องต้นเบื้องปลายมิได้นี้ ไปสู่ดินแดนแห่งอิสรภาพอันเป็นอมตะ คือพระนิพพาน เจริญพร